มีผู้คนมากมายที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา แต่จะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะแบ่งปันความรู้สึก ความคิด และเรื่องราวต่างๆ ให้กับคุณได้มากกว่าคนอื่นที่คุณเคยรู้จัก ซึ่งคุณเองก็คงไม่สามารถอธิบายได้ว่าเกิดจากอะไร ไม่ว่าคุณจะคิดว่าความเชื่อเรื่องเนื้อคู่ก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดมาจากเทพนิยายเท่านั้น หรืออาจจะแอบคิดเล็กๆว่าจะมีใครสักคนที่เกิดมาสำหรับเราเท่านั้นก็ตามแต่ มันมีสัญญาณบางอย่างที่สามารถบอกเราได้ว่าเรากำลังเดินมายังทางที่จะได้เจอคนคนนั้นหรือเปล่า คนที่เข้าใจคุณ รู้จักคุณ และรักคุณมากกว่าใครๆ ซึ่งคนแบบนี้จะวนมาพบคุณเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น ยี่สิบสี่ สัญญาณ คนนี้แหละเนื้อคู่ หนึ่ง แค่มองตากันก็รู้ว่าคิดอะไรอยู่ นี่สินะ มองตาก็รู้ใจ สอง คุณจำได้เลยว่าชีวิตตอนไม่มีเขาน่ะเป็นยังไง สาม เขาสามารถทำให้คุณตื่นตัวได้ทุกวัน โดยการกวนอารมณ์และแหย่ให้หงุดหงิด สี่ เขารู้วิธีว่าจะต้องทำยังไงเพื่อให้คุณใจเย็นลง ในตอนที่คุณกำลังโมโห รู้วิธีทำให้คุณผ่อนคลายจากความเครียด และรู้วิธีให้กำลังใจคุณ ห้า เขารู้วิธีว่าจะต้องทำยังไงคุณถึงจะยอมให้ถูกล่วงเกิน และยอมตกเป็นของเขาได้ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรแบบนั้น หก ถึงแม้จะคบกันเป็นปีแล้ว คุณสองคนก็ยังคงรู้สึกเข้ากันได้ดี เจ็ด คุณรู้สึกเป็นตัวของตัวเองเวลาที่ได้อยู่กับเขา แปด หลังจากที่คุณทั้งสองคนต้องห่างกันไปเพียงไม่กี่วัน แต่พอเจอกันแล้ว คุณกับเขาจะคุยกันเป็นต่อยหอย เพื่อชดเชยในช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เก้า คุณมีความรู้สึกเหมือนว่า คุณกับเขารู้เรื่องทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตของกันและกัน สิบ ถึงแม้บางครั้งคุณสองคนอาจไม่ได้มีความเห็นตรงกัน แต่ถ้าหากมันเป็นเรื่องสำคัญ หรืออาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ คุณกับเขาก็จะสามารถลงรอยและตกลงกันได้เสมอ สิบเอ็ด คุณมีพันธนาการบางอย่างต่อกันที่คนรอบข้างไม่สามารถเข้าใจได้ สิบสอง คุณทั้งสองรักครอบครัวของอีกคนเหมือนเป็นครอบครัวตนเอง สิบสาม คุณมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะหาใครที่ดีกว่านี้ เพราะคุณมีความสุขและสงบกับในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว สิบสี่ คุณเจ็บเมื่อเห็นเขาเจ็บ และยิ้มออกเมื่อเขายิ้มได้ สิบห้า ในทุกเรื่องที่คุณเล่าจะมีเขาอยู่ในเรื่องนั้นเป็นส่วนใหญ่ พูดถึงตลอดว่างั้นเถอะ สิบหก ตอนที่คุณทำอะไรพิลึกกึกกือ เขาจะเห็นว่าเป็นเรื่องน่ารัก น่าเอ็นดูมากกว่า และเวลาที่เขาทำอะไรแปลกๆ คุณก็จะมองว่าน่ารักเช่นเดียวกัน สิบเจ็ด ตอนที่อยู่กับเขา คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม สิบแปด เขาเป็นกำลังใจ พร้อมสนับสนุนคุณกับความฝันของคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดก็เถอะ สิบเก้า คุณทั้งสองเป็นคู่หูที่เต็มไปด้วยพลัง เป็นคู่ที่เพอร์เฟกต์และเป็นทีมที่เข้าขากันที่สุด ยี่สิบ คุณรู้สึกว่าปลอดภัยเมื่ออยู่กับเขา เหมือนโดนเขาปกป้อง และรู้สึกได้ว่าเขาคอยรักษาความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนให้แน่นแฟ้นอยู่ตลอดไป ยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งแรกในชีวิตของคุณที่รู้สึกว่าบ้านไม่ใช่สถานที่ แต่ทว่าเป็นบุคคล ยี่สิบสอง ในบางเหตุผลคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด ยี่สิบสาม คุณเผยด้านดีที่สุดและแย่ที่สุดตอนที่อยู่กับเขา แต่ยังไงก็ตามเขารักคุณทั้งสองเวอร์ชั่นเลย ยี่สิบสี่ ในความรู้สึกลึกๆ คุณรู้ดีอยู่แก่ใจเลยแหละว่าเขาเกิดมาเพื่อคุณ เรื่องความรักมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกนี่แหละ ถ้าเราเจอใครที่เข้ากับเราได้ ทำให้เรามีความสุข ไม่มีเรื่องหนักใจ ถึงไม่มีตรงตามนี้ครบทุกข้อ ขอเพียงแค่เขาเป็นคนที่เรารักและรักเรา ก็อาจจะเรียกว่าเนื้อคู่แล้วก็ได้ สาวๆคนไหนเจอผู้ชายที่ดีๆแบบนี้ ก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ